อ่านะครับมาต่อกันที่การคำนวณค่า pH และ pOH ของสารละลายนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ดูลักษณะโจทย์นะครับนักเรียนให้คำนวณค่า pH ของสารละลายกรดไฮโดรคลอริก pH สองนะครับปริมาตร สิบ มิลลิลิตร นะครับเมื่อเติม กรดไฮโดรคลอริก pH หนึ่ง ปริมาตรหนึ่งร้อย มิลลิลิตร ขออภัยนะครับหนึ่งร้อย มิลลิลิตร เข้าไปนะครับนักเรียน เรามีกรดไฮโดรคลอริก pH สอง ร้อยมิลลิลิตรนะครับแล้วก็เติมกรดไฮโดรคลอริกเหมือนกัน pH หนึ่งร้อยมิลลิลิตรเข้าไป ลองคำนวณความเข้มข้นอ่าลองคำนวณ pH ดูซิว่าเป็นเท่าใดนะครับบางคนจะคิดว่า pH สอง รวมกับ pH หนึ่ง ตอบคำตอบคือสารละลายรวมเป็น pH สาม แบบนี้อ่าไม่ถูกนะครับคิดแบบนี้ผิดนะนะครับ อ่าเราต้องหาอ่า เราต้องหา จำนวนโมลของ อ่าออกมาก่อนนะครับ หาจำนวนโมลออกมา จำนวนโมลของ พูดง่ายๆก็คือหาความเข้มข้นออกมาเลยนะครับความเข้มข้นของ ไฮโดรเนียมไอออนของ pH สอง ร้อย มิลลิลิตร นะครับแล้วก็หาความเข้มข้นของ ไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยนะครับของ pH หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ออกมานะครับ แล้วก็เอาความเข้มข้นนะครับ เราจะได้ความเข้มข้นรวมออกมานะครับแล้วก็ค่อยไปหาค่า pH จาก ลบล็อกความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวกนะครับอ่าแต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่าขั้นตอนที่เราจะหาความเข้มข้นของ ไฮโดรเนียมไอออนของแต่ละสารนี้นั่นแหละมันจะหายังไงนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับนักเรียนลองมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคทีนี้ ครูจะหาความเข้มข้นนะครับหาจำนวนโมลออกมาก่อนนะครับหาจำนวนโมลของ ไฮโดรเนียมไอออนนะครับ อ ของ ไฮโดรคลอริก เขียนย่อๆเป็น pH สองแล้วกันนะครับ เป็น pH สอง ร้อย มิลลิลิตร เนาะ ตัวที่เป็น pH สองนะครับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เราหาความเข้มข้นของตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ โดยสูตรที่ใช้นะครับหลักๆจะเป็นสูตรนี้นะครับนักเรียน n เท่ากับ ซี วี ส่วนพันนะครับนักเรียน n เท่ากับ ซี วี ส่วนพันนะครับ สูตรนี้ใช้ได้เลยนะครับ n คือจำนวนโมล C คือความเข้มข้น V คือปริมาตรอ่า V คือปริมาตรในหน่วยของมิลลิลิตรนะครับ ส่วนพันก็เป็นค่าคงที่เนาะใช้สูตรนี้เลยนะครับ เรารู้ความ ตัวนี้นะครับ เราต้องหาค่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมออกมาก่อนจากสูตรนี้นะครับ pH เท่ากับลบล็อก ความเข้มข้นของไฮโดรเนียม ไอออนนะครับนักเรียนก็แทนค่า pH สองนะครับเท่ากับลบล็อก อ่าตัวนี้ที่เราต้องการหานั่นเองนะครับ เราก็ติดไว้นะครับ เอช สาม โอ บวก อ่านะครับทีนี้ก็พอจะได้แล้วก็คือความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวกเนี่ยนะครับมันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสองใช่ไหมครับนักเรียนอ่า โมลต่อลิตรนะครับ อ่าโมลต่อลิตรได้ความเข้มข้นออกมาแล้วนะบรรทัดนี้สองเท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะครับถ้าใครดูไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปดูวิธีทำก่อนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ได้หนึ่งคูณสิบกำลังลบสองโมลต่อลิตรนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันอยู่ในรูปของความเข้มข้นเราต้องแปลงให้เป็นจำนวนโมลของไอตัว pH สองร้อย มิลลิลิตร ออกมาก่อนนะครับ อ่าครูจะเขียนย่อเป็นจำนวนโมลเนาะ จำนวนโมลนะครับ จึงเท่ากับ N ก็คือจำนวนโมลเนาะอ่าตัวนี้เป็น N ใช่ไหมครับ ซี วี ส่วนพัน C คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบสามก็คือความเข้มข้นที่เราเพิ่งเพิ่งหาได้นี่แหละนะครับนักเรียนคูณสิบกำลังลบสองเนาะ อ่าคูณสิบกำลังลบสองนะครับนักเรียน คูณกับ V นะครับ V คือปริมาตรหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนด้วย พันนั่นเองนะครับ N เท่ากับ ซี วี ส่วนพันนะครับก็ตัดทอนกันนะครับ ตัวนี้ก็สิบกำลังสองก็ตัดกับหนึ่งร้อยพอดีนะครับคำตอบมันจะได้อยู่ที่ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสาม โมลนะครับนักเรียนนี่คือจำนวนโมลของ ไฮโดรเนียมไอออนนะครับฝั่งของ pH สองนะครับนี่เราได้ออกมาแล้วนะครับ ฝั่งของ pH สอง ร้อย มิลลิลิตร นะครับนักเรียน ต่อมาเราจะไปหาจำนวนโมลของ ไฮโดรเนียมไอออนฝั่งของ pH หนึ่งร้อย มิลลิลิตร กันนะครับ อ่านะครับโดยจากสูตรนี้ pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเหมือนเดิมเลยนะครับสูตรไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับนักเรียน อ่าแต่มันจะสำคัญตรงกระบวนการคิดนั่นเอง pH ก็แทนค่าเป็นหนึ่งนะครับ อ่าคุณไม่แน่ใจว่าปลายภาค จะเจอไหมแต่ว่าทำความเข้าใจโจทย์ลักษณะนี้ไว้ก็ก็ดีอย่างน้อยถ้ามันออกง่ายกว่านี้เราก็จะทำได้แต่ถ้ามันออกแบบผสมแบบนี้อ่าก็ทำตามวิธีที่ครูแนะนำเลยคือ อ่าลบล็อก ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนใช่ไหมครับอ่าถึงบรรทัดนี้ก็น่าจะตอบได้แล้วนะครับอ่าเครื่องหมายลบด้วย ก็น่าจะตอบได้แล้วก็คือความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะครับจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง คูณสิบกำลังลบหนึ่งใช่ไหมครับอ่าหนึ่งคูณสิบกำลังลบลบหนึ่งโมลต่อ ลิตรอ่าอันนี้ concept การคิดนะครับ ได้ความเข้มข้นออกมาแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นจำนวนโมลนะครับ ทำไมเราต้องไปเปลี่ยนเป็นจำนวนโมลเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าไอตัว pH สองร้อย มิลลิลิตร กับตัว pH หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เนี่ยมันมีไฮโดรเนียมไอออนอยู่กี่โมลเพื่อที่เราจะได้เอาโมลจับมาบวกกันได้ นะครับโมลจับมาบวกกันได้ชัดเจนนะครับเราจะไม่เอาความเข้มข้นไปบวกกันนะครับนักเรียนเราจะไม่เอาความเข้มข้นไปบวกกันนะครับเราจะเอาโมลมาบวกกันนะครับแล้วค่อยไปเปลี่ยนเป็นความเข้มข้นอีกทีหนึ่งนะครับ จำนวนโมลของ ตัวนี้ก็คือ n ใช่ไหมครับ n เท่ากับ ซี วี ส่วนพัน C คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบหนึ่ง ที่เราเพิ่งคำนวณได้เมื่อกี้นะครับ อ่า V คือปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใช่ไหมครับที่โจทย์กำหนดแล้วก็พันก็เป็นค่าคงที่ตัวนี้ก็ตัดกันนะครับเหลือ อ่าสิบสองตัวใช่ไหม อ่าจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งคูณสิบกำลัง ลบหนึ่งข้างบนใช่ไหมข้างล่างสิบกำลังหนึ่งเอาขึ้นไปข้างบนเป็นลบสองนะครับอ่าได้แล้วโมล นี่เราได้จำนวนโมลออกมาแล้วนะครับ ของ pH หนึ่งนะครับนักเรียนปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ ต่อจากนี้ทำยังไงนะครับต่อจากนั้นก็เอาโมลรวมกันอ่าเอาจำนวนโมลของไฮโดรเนียมไอออนทั้งสองสารเนี่ยรวมกันนะครับ อ่าครูใช้คำว่าจำนวนโมล หลังผสมแล้วกันนะครับอ่าจำนวนโมลหลังผสมมันเป็นยังไงก็คือมีค่าเท่ากับ อ่าหนึ่ง คูณสิบกำลังลบสองบวกกับ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสามใช่ไหมอ่าจะบวกกันให้ทำเลขชี้กำลังเหมือนกันก็จะเป็นหนึ่งคูณสิบกำลังลบสอง บวกกับ ศูนย์จุดหนึ่ง สังเกตนะครับเราเลื่อนจุดคูณสิบกำลังลบสองอ่าหนึ่งกำลังหนึ่งคูณสิบกำลังลบสามนี่แหละเราเลื่อนเป็น ศูนย์จุดหนึ่งคูณสิบกำลังลบสองเพื่อที่จะให้มันบวกกันได้นะครับ ก็จะเหลือเป็นสิบกำลังลบสองนะครับ อ่าฐานแล้วก็เลขชี้กำลังเหมือนเดิมนะครับระวังการบวกบวกลบนะครับเลขยกกำลังแบบนี้นะครับนักเรียนจะชอบไปหลงกับคูณก็คือจะได้สิบกำลังลบสี่อันนั้นผิดนะครับ อ่าฐานและเลขชี้กำลังยังเหมือนเดิมนะครับการบวกลบเลขยกกำลังแบบนี้นะครับ หน่วยเป็น อ่าโมลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือจำนวนโมลหลังผสมนะครับนักเรียน เราได้จำนวนโมลหลังผสมออกมาแล้วต่อไปอ่าคุณใช้คำว่าทำเป็นความเข้มข้นครับ เพื่อที่เราจะได้มาเข้าสูตร pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นไงครับ อ่าจำนวนอ่า ไม่ใช่จำนวนสิความเข้มข้นนะครับไม่ใช่จำนวนโมลนะครับ ความเข้มข้น จำนวนโมลตัวนี้ก็คือจำนวนโมลของ เอช สาม โอ บวกนะครับ จำนวนโมลของตัวนี้นะเนี่ยนะครับ เอช สาม โอ บวกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก หลังผสมเหมือนกันนะครับอ่าเป็นความเข้มข้น ของ เอช สาม โอ บวกเหมือนกัน นะครับ ความเข้มข้นก็คือ C ใช่ไหมครับ C เท่ากับ N คูณพัน ส่วน V อ่าใครงงว่าสูตรนี้มาจากไหน สูตรก็มาจาก N เท่ากับ ซี วี ส่วนพันนั่นแหละ แต่ถ้าเราจะหา C หรือความเข้มข้น เราก็ย้ายพันมาคูณกับ N แล้วก็ย้าย V ลงมาหาร ถูกไหมครับนักเรียน ถูกไหมอ่า C จึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ N ก็คือจำนวนโมลหลังที่เราผสมกันแล้วคือ หนึ่ง จุดหนึ่ง คูณ สิบกำลังลบสองนะครับอ่าพันก็เขียนไว้ค่าคงที่เนาะหารด้วย V คือ หนึ่งร้อยนะครับบวกหนึ่งร้อยนะนักเรียน V คือปริมาตรที่มันผสมกันแล้วนะครับก็คือจะได้เป็นสองร้อยนั่นเองนะครับ อ่าครูเขียนต่อข้างล่างนะครับอ่า C หรือความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนหลังผสมจึงเป็น อ่าตัวนี้ตัดกันนะครับตัวนี้ตัดกัน อ่านะครับเดี๋ยว ตัวนี้นะครับดูดีๆนะ สิบกำลังสามนะครับ อ่าเขียนเขียนเขียนไว้ฝั่งนี้เลยดีกว่าเขียนเขียนข้างล่างต่อเลยนะครับมันจะได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง อ่าสิบกำลังลบสองตัวนี้มันคือสิบกำลังสามใช่ไหม หนึ่งพัน นะครับ รวมกับสิบกำลังลบสองจะเหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ สิบยกกำลังหนึ่งหรือคูณสิบนั่นเองนะครับส่วนด้วย ข้างล่างจะเป็นสองร้อยถูกไหมอ่า จะได้เท่ากับสิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดส่วนด้วยสองร้อยนะครับนักเรียนหรือเท่ากับ สิบเอ็ดส่วนด้วยอ่าทำตัวส่วนให้มันน้อยจะได้ตัดทอนง่ายสองคูณสิบกำลังลบสองสิ อ่าไม่ใช่สองคูณสิบกำลังลบสอง สองคูณสิบกำลังสองสี่สองร้อยใช่ครับอ่าแล้วก็เอาสองตัดกับสิบเอ็ดครับสอง หนึ่งเป็นสอง สอง ห้าเป็นสิบเหลือหนึ่งนะครับใส่จุดเติมศูนย์ สอง ห้าเป็นสิบอ่าจะได้ ห้าจุดห้า ใช่ไหมครับคำตอบของความเข้มข้นนะครับยังไม่ใช่คำตอบนะค่าความเข้มข้นจึงได้เป็น ห้าจุดห้า คูณสิบกำลัง ลบสิบกำลังสองข้างล่างเอาขึ้นไปข้างบนเป็นสิบกำลังลบสองนะครับอ่าโมลต่อ ลิตรเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นความเข้มข้นของ ของตัวนี้นะ นี่ไฮโดรเนียมไอออนนะครับ หลังจากที่มันผสมกันแล้วอ่าเราพร้อมจะเอาไปแทนในสูตรหาค่า pH แล้วนะครับเป็น step by step ไปนะครับนักเรียนดังนั้น pH ของสารละลายผสมเนี่ยนะครับ เท่ากับลบ log ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะครับ อ่าก็จะเท่ากับลบ log แทนค่าเลยที่เราคำนวณได้คือ ห้าจุดห้า คูณ สิบกำลังลบสองใช่ไหมครับ ก็จะเท่ากับ อ่าครูใช้คูณเป็นสองลบด้วย log ห้าจุดห้า เลยนะครับอ่าใครไม่ทันบรรทัดนี้ก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ หลักการอ่า คุณสมบัติของ log หรือหลักการทำที่คลิปก่อนหน้าที่ครูสอนไปนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เอาเอาเอางี้ดีกว่า นะครับ เอางี้ดีกว่า เอาเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ <laughs> โอเค เท่ากับเอา log เอา log คูณเข้าไปเลยก็จะเป็น log อ่า take log เข้าไป log ห้าจุดห้า เนื่องจากมันคูณกันอยู่ในวงเล็บใช่ไหมครับอ่าเวลาที่เอา log คูณเข้าไปจะเป็นบวกนะครับนักเรียนบวกด้วยลบ log สิบกำลังลบสองแบบนี้นะครับ ซึ่ง อ่า log log ห้าเนี่ยมันมีค่าเท่ากับลบอ่าบอกมาแล้วนะโจทย์บอกมาแล้วคือ นี่นะครับตรงนี้นะ log ห้าโจทย์กำหนดมาคือ ศูนย์จุด เจ็ดสี่ นะครับกำหนดให้เนาะเราก็จะได้เป็นลบ ศูนย์ จุดเจ็ดสี่ นะครับ อ่าบวกกับ ฝั่งนี้ อ่าคุณสมบัติ log ก็เอาลงมานะครับลบจะลบเป็นบวกนะครับส่วน log สิบก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับ log สิบฐานสิบมีค่าเท่ากับหนึ่งฝั่งนี้ก็เลยเหลือสองนั่นเองนะครับ ก็คือเอาสองตั้งลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นั่นแหละคำตอบของ pH นี้คือ หนึ่งจุดสอง หก อ่าเห็นไหมครับได้แล้ว pH เท่ากับ หนึ่งจุดสองหก นะครับตอบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมไม่ใช่เอา pH สอง รวมกับ pH หนึ่งคำตอบโอ้ง่ายๆเลยครับ ง่ายเลยครูสามอ่ะผิดนะครับตอบ pH สามนี่ผิดเลยผิดทันทีเลยนะครับเผลอๆมีโจทย์ลวงมาด้วยนะครับดูดีๆนะถ้าเจอข้อสอบลักษณะนี้ก็ให้ทำวิธีนี้แหละนะครับ อันดับแรกให้หาจำนวน หาความเข้มข้นของ ไฮโดรเนียมไอออนแยก แต่ละ pH ออกมาก่อนนะครับพอได้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนแล้วนะครับก็เปลี่ยนความเข้มข้นให้เป็นจำนวนโมลซะนะครับให้เปลี่ยนเป็นจำนวนโมลซะเพื่อที่ให้มันบวกกันง่ายนะครับเพราะเขาไม่นิยมเอาความเข้มข้นไปบวกกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็หาความเข้มข้นของ ไฮโดรเนียมไอออนที่เป็นย่อยคือ pH หนึ่งออกมาก่อนพอได้ความเข้มข้นแล้วก็หาจำนวนโมลนะครับหาจำนวนโมล ออกมานะครับพอได้จำนวนโมลแล้วก็เอามารวมกันนี่เห็นไหมครับจำนวนโมลรวมนะครับหลังผสมกันก็จะได้ตัวนี้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็เราได้จำนวนโมลแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็นความเข้มข้นรวมอีกทีนึงใช้คำว่าความเข้มข้นหลังผสมอีกทีนึงก็ก็สูตรนี้แหละ n เท่ากับ ซี วี ส่วนพันนะครับถ้าจะหา C ก็เป็น ย้ายนะครับ อ่า n ไปคูณพันหาร v นั่นเองเราก็จะได้ออกมาเป็น ห้าจุดห้า คูณ สิบกำลังลบสองใช่ไหมหลังจากได้ความเข้มข้นนี้ง่ายเลยนะครับก็มาแทนในสูตรหลักของเราอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่า pH ตัวนี้ไม่ใช่ตัวย่อยแล้วจะเป็นตัวรวมแล้วความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนคือมันเกิดจากการคำนวณแบบรวมๆมาแล้วนะครับ ก็จะตอบแบบนี้นะครับ หนึ่งจุดสองหก ก็ประมาณนี้นะครับนักเรียน อ่าอันนี้มันต่อเนื่องจากข้อที่แล้วนะครับก็คือกรดไฮโดรคลอริก pH สอง ปริมาตร หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เหมือนเดิมนี่แหละนะครับแต่แทนที่จะเติมกรดไฮโดรคลอริก pH หนึ่ง เขากลับเอามาเติมน้ำครับปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ อ่ากลับเติมน้ำเข้าไป pH จะเป็นเท่าไหร่นะครับ pH หลังผสมจะเป็นเท่าใดนะครับก่อนหน้านี้มันเติมกรดไฮโดรคลอริก pH หนึ่ง ใช่ไหมครับอ่าปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แต่ต่อมาข้อนี้เติมน้ำนะครับน้ำเปล่าๆนี่แหละปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับนักเรียน ซึ่งน้ำเนี่ย ในน้ำเนี่ยเวลาที่มันแตกตัวมันจะมีไฮโดรเนียมไอออนอยู่ด้วยนะจำได้ไหมแต่มันจะมีไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับไฮดรอกไซด์ไอออนเลยคือ ที่อุณหภูมิมาตรฐานคือจะมีอยู่หนึ่งคูณสิบกำลังลบ เจ็ดนะครับอันนี้เราไม่ต้องหายากเลยนะครับน้ำ หรือ เอช ทู โอ เนี่ยนะครับมี ความเข้มข้นนะครับนักเรียน น้ำมีความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวกอ่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบกำลังลบเจ็ดอ่านี่เราไม่ต้องหายากเลยนะครับโมล ต่อลิตรอันนี้เราเราเราจำได้ดีนะครับมีค่าเท่ากันน้ำแตกตัวให้ เอช สาม โอ บวกกับ โอ เอช ลบเท่ากันคือหนึ่งคูณสิบกำลังลบเจ็ดเนาะนะครับเราก็ไปเปลี่ยนตัวนี้เป็นจำนวนโมลซะเพื่อที่จะให้มันบวกกับตัวนี้ง่ายนะครับ ข้างบนเนี่ยกรดไฮโดรคลอริก pH สอง ปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันจะมันมันมีจำนวนโมลเท่าไหร่นะ จำนวนโมลของ เอช สาม โอ บวกตัวเนี้ยเนี่ยนะครับเราคำนวณได้แล้วอยู่ที่ อ่าอยู่ที่ตัวนี้นะครับนี่ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสามนี่คือจำนวนโมลนะครับ อ่าคือหนึ่งคูณสิบกำลังลบสาม จากข้อที่แล้วนะหนึ่งคูณสิบกำลังลบสามโมลนะครับ ทีนี้เราจะมาหา จำนวนโมลของไฮโดรเนียมไอออนอ่าความเข้มข้นหนึ่งคูณสิบกำลังลบเจ็ดตัวนี้นะครับจำนวนโมล จึง หรือ n เล็กเนาะจึงมีค่าเท่ากับ ซี วี ส่วนพันครับ อ่าสูตรนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับแทนค่าเข้าไป C คือความเข้มข้นก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบเจ็ดของน้ำไม่ต้องหายากเลยความเข้มข้นนะครับ V คือปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตรอ่าที่โจทย์บอกมาส่วนพันก็เป็นค่าคงที่ก็แทนเข้าไป นะครับศูนย์ก็จะตัดกันเหลือข้างล่างเหลือสิบนะครับ อ่าคำตอบจำนวนโมลของอ่าไฮโดรเนียมไอออนจึงเป็นหนึ่งคูณสิบกำลังลบแปดนะครับนักเรียน โมลนะครับเนี่ยเราได้จำนวนโมลแล้วเราจะเอาจำนวนโมลตัวนี้นะครับ นี่ รวมกันอ่า นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นจำนวนโมลของไฮโดรเนียมไอออนของน้ำนะครับเราก็รวมกันเลยอ่าจำนวนโมล ของ เอช สาม โอ บวก หลังผสมอ่าหลังที่เราผสมน้ำนี่แหละ ก่อนหน้านี้เราผสมกรดนะครับแต่นี้เราผสมน้ำ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดอ่าไม่ใช่หนึ่งจุดนะครับหนึ่งคูณสิบกำลังลบสามบวกกับหนึ่งคูณสิบกำลังลบแปดนะครับ ตัวนี้นักเรียนไม่ต้องไปปรับให้มันเป็นกำลังลบสามเหมือนกันให้ยากเลยตัวนี้นักเรียนสามารถตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่ามันมีค่าน้อยมากนะครับมันมีค่าน้อยมากจึงมีค่าเท่ากับบวกกันแล้วก็หนึ่งคูณสิบกำลังลบสามเท่าเดิมอ่านะครับนี่คือจำนวนโมลหลังผสมนะครับ เราได้แล้วนะครับ คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบสาม เราเอาจำนวนโมลไปหาความเข้มข้นอ่าใช้คำว่า ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนหลังผสมนะครับ ความเข้มข้นนะครับ เอช สาม โอ บวกหลังผสม เพื่อที่เราจะหาความเข้มข้นไป คำนวณค่า pH นั่นเองนะครับ จึงมีค่าเท่ากับ C เท่ากับ N คูณพัน ส่วน V ใช่ไหมอ่าเพราะว่า N เท่ากับ ซี วี ส่วนพัน ดังนั้น C จึงเท่ากับ N พันส่วน V แล้วก็แทนค่าเลยนะครับความเข้มข้นจึงมีค่าเท่ากับจำนวนโมลก็คือเราเพิ่งคำนวณได้คือหนึ่งคูณสิบกำลังสามอ่าลบสาม คูณหนึ่งพัน หารด้วย V คือปริมาตรนะครับปริมาตรจะเป็นหนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยนะครับหลังผสม อ่านะครับจะเป็น ความเข้มข้นจึงเป็นอันนี้ก็ตัดกันเลยสิบกำลังลบสามกับ หนึ่งพัน นะครับก็จะเหลือ หนึ่งคูณอ่าหนึ่งส่วนสองร้อยเนาะหนึ่งส่วนสองร้อยนะครับ อ่าหนึ่งส่วนสองร้อยก็มีค่าเท่ากับอ่าศูนย์ หนึ่งส่วนสองร้อยนะก็หรือมีค่าเท่ากับ อ่าคิดอย่างนี้ก็ได้นะครับนักเรียน เดี๋ยวครูขอลบ อ่าหนึ่งส่วนสองร้อยก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณสิบกำลังลบ อ่าคูณสิบกำลังสองนั่นเองนะครับสองร้อยก็คือสองคูณสิบกำลังสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณสิบกำลังสิบกำลังสองข้างล่างก็เอาขึ้นไปข้างบนเป็นกำลังลบสอง โมลต่อลิตรอ่าเราได้ความเข้มข้น หลัง ผสมมาแล้วพร้อมที่จะไปหาค่า pH แล้วอ่าจาก pH เท่ากับลบล็อก ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนั่นเองใช่ไหมครับ อ่าแทนค่าเลยลบล็อก ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ อ่า ศูนย์จุดห้า เหรออืม มันเป็น ห้าจุดห้า นะครับนักเรียน ซี วี ส่วนพันเป็นสองร้อยอ่าเดี๋ยวครูดูก่อนแป๊บนึงนะครับ อืม หนึ่งจุดหนึ่ง อ่าห้าคูณสิบกำลังลบสามเนาะตัวนี้เราก็ทำเป็นอ่า เพื่อที่เราจะเข้าสูตรล็อกห้าใช่ไหมครับตัวนี้เราทำเป็น ศูนย์จุดห้า เราทำเป็นห้าคูณสิบกำลังลบสาม โมลต่อลิตรนะครับนักเรียนอ่าตัวเดียวกันนะแต่ว่าเลขเปลี่ยนนะครับแล้วก็แทนค่าได้เลยทีนี้เพราะว่าโจทย์เขากำหนดให้ ล็อกห้ามาเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ใช่ไหมอ่าเราก็เปลี่ยน ศูนย์จุดห้า เป็นห้าครับง่ายๆก็จะกลายเป็น ล็อกห้าคูณสิบกำลังลบ จากลบสองเป็นลบสามนั่นเองนะครับ จึงมีค่าเท่ากับอ่าลบเอาล็อกคูณเข้าไปนะครับล็อกห้านะครับบวกกับ ลบล็อกสิบกำลังลบสามนะครับตัวนี้มีค่าเท่ากับลบ อ่าล็อกห้าเรา ศูนย์จุดเจ็ด นะครับนักเรียนศูนย์ลบ ศูนย์จุดเจ็ด บวกกับ ลบล็อกสิบกำลังลบสามก็มีค่าเท่ากับสามนะครับจึงมีค่าเท่ากับ สองจุดสาม นั่นเองนะครับ pH ตอบแล้วนะครับข้อนี้ pH มีหลังผสมมีค่าเท่ากับ สองจุดสาม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการคำนวณค่า pH ที่ เป็นการผสมของสารสองชนิดนะครับมารวมกันเช่นกรดรวมกับกรดกรดรวมกับเบสหรือกรดรวมกับน้ำอย่างเงี้ยนะครับก็คิดวิธีนี้แหละนะครับประมาณนี้นะครับ โอเค